สุ่ม ไอ ดี ได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมมีรีวิวแบบนี้ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไร นี่นะครับหมวก F นะครับ เข้าเกมมีหมวก F จริงๆ สอง ใบเลยนะครับ ไม่ต้องรอเติมนะครับ ระบบนี้ไม่ต้องรอเติมของนะครับ นอกจากนั้นยังมีระบบเติมเพชรแบบ ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ มีรหัส Free Fire ขายหลักร้อยจนถึงหลักพันนะน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับ เว็บ Nooker Zone ไม่ก็คลิกลิงก์ได้เลยนะครับ ก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเหลือเพียงแค่ หก เพชรเท่านั้นนะครับ เจ็ด วันแรกนะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมน้องชิบะนะครับที่พี่ spoil ไปนะครับคอลเลกชันชิบะนะครับนี่นะครับเพียงแค่ เก้าสิบเก้า โทเค็นก็แลกรับไปแบบฟรีๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าในส่วนของไอเทมที่พี่ยังไม่ได้อย่างในส่วนของหัวชิบะนะครับจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะ เออก็พี่ยังไม่มีสองหัวนะครับน้อง หัวสีดำแล้วก็หัวธรรมดานะ อืม ในส่วนของหัวธรรมดานะครับ เก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะครับ ก็ ประมาณ สามร้อย หกร้อย เพชรนะครับน้องๆก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ประมาณ เจ็ดร้อย เพชรนะ ได้มาในส่วนของหัวนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งหัวพี่ยังไม่ได้แลกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีกหนึ่งกิจกรรมกันนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ เป็นในส่วนของกิจกรรม เอ่อกล่องนะครับ กล่องสุ่มนะครับ เพราะว่าเหลือเพียงแค่ หก เพชรนะครับ เจ็ด วันแรกเท่านั้นนะครับขณะที่ยังไม่ได้ในส่วนของชุดพยาบาลนะครับ ยังไม่ได้ในส่วนของชุดบาทหลวงนะครับ ก็มาจัดกันนะครับนี่นะครับ นี่ ก็เมื่อก่อนฮิตมากนะครับสำหรับสายผู้หญิงนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคร่าวๆนะครับ พี่คงไม่ได้สุ่มหมดนะครับ เพราะว่าพี่มีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มกันให้เล่นๆนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ กล่องนะครับ ว่ามันได้อะไรบ้างนะครับนี่นะครับ ก็ตก หนึ่ง กล่องประมาณ สอง โทเค็นนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดไหนน้องๆก็ลองเอาไปคูณกันนะครับ สัก สิบ กล่อง นะครับ ยี่สิบ นะครับ ก็กล่องละ สอง โทเค็นนะครับ ตีเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับนี่นะครับ พี่ก็ลองสุ่มให้ทีละกล่องนะครับ มันก็ได้ทีละโทเค็นนะครับ เพราะฉะนั้นให้น้อง อ่าซื้อไปแบบ สิบ กล่อง ยี่สิบ กล่องน่าจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องอื่นๆก็ลดราคานะครับ ลดครึ่งราคาเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ในส่วนของอ่าแต่งหน้าน้องคนไหนที่ยังไม่มีก็ลองมาจัดกันดูได้นะ เดี๋ยวพี่จัดสัก อ่า ห้ากล่องพอนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมคนไหนที่หมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ กิจกรรมที่เล่นมาเมื่อกี้นะครับ ทั้ง สาม กิจกรรมพี่ก็หมดประมาณอ่าแปดร้อยกับเพชรเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์ท ยู ไอ ดี นะครับ ทักพี่มาได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ ปักธงจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ เป็นในส่วนของปักธงอันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ต้องขอบคุณช่องนี้ด้วยนะครับ Sun Team Mede นะครับ เอฟ เอฟ ก็เป็นในส่วนของท่าปักธงนี่นะครับปักธงใหม่นะครับก็น้องๆน่าจะคุ้นๆกันนะครับสำหรับท่าทางนะครับเออ นี่ครับ อืมก็เป็นปักธงใหม่นะครับเป็นปักธงอันที่สามนะครับถ้าเกิดอัปเดตเข้ามาในเกม Free Fire นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอามาฝากประมาณนี้นะครับคนไหนที่ชื่นชอบก็ไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ